Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day.
สิบสองราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีสิงห์ธาตุไฟค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ มฤตยู ดาวลึกลับนะคะ ย้ายวันที่เจ็ด เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ยาวไปเจ็ดปีเลยนะคะ จะย้ายอีกครั้งก็วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง มาวางแผนชีวิตงานเงินรักกันค่ะ มฤตยูย้ายเข้าสู่เรือนกัมมะ เป็นดาวศุกร์ที่เกี่ยวข้องกับสัจจะเพื่อนด้วยนะคะ การสื่อสารการค้า ดาวศุกร์ดาวตัวแทนของความสุขนะคะ ดาวเจ้าเรือนกัมมะอาชีพ การกระทำปัจจุบันกรรมค่ะ มฤตยูย้ายค่ะ มาดูค่ะว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนติดตามกันอยู่นะคะ เป็นกำลังใจกันต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนเลยค่ะ เพื่อนใกล้ชิดสนิทเหมือนญาตินะคะ ได้รับยกย่องให้เป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนใจดีมีเมตตานะคะ เพื่อนใกล้ชิดสนิทเหมือนญาตินะคะ ญาติมิตรพี่น้องค่ะ แวดล้อมด้วยญาตินะคะ ญาติเยอะค่ะ กิจวัตรประจำวัน กิจกรรมปัจจุบันกรรมนะคะ เกี่ยวข้องกับผู้คนนะคะ ญาติมิตรบริวาร ชุมนุมฟูลมูนปาร์ตี้กันนะคะ ญาติเยอะค่ะ แวดล้อมด้วยบริวาร ภาระหน้าที่ ที่ทำมา เหน็ดเหนื่อยมายาวนาน มีบริวารที่ดีนะคะ Wheel of Fortune การต่อสู้ ความอดทน การได้เป็นผู้ให้ อุปสรรค ปัญหา ตลอด ระยะ ระยะเวลายาวนานนะคะ หมุนเวียนไปค่ะ ในรอบ สามสิบ ปี เวียนวนเวียนไปแล้ว กว่าจะวนมาอีกครั้งก็อีกยาวนานนะคะ การมีภาระหน้าที่รับผิดชอบ การได้เป็นผู้มีสติปัญญา ก็ได้รับให้เป็นหนึ่งนะคะ มีพ่อแม่พี่น้อง บริวารเกี่ยวข้อง นะคะ ตนเองก็ได้ รับการอุปถัมภ์นะโชคดีค่ะ การเงิน การเงิน ก็ได้ลาภ จากสตรีนารีอุปถัมภ์ งานเกี่ยวข้องกับงานบูติกงานเสริมสวยงานกสิกรรมนะคะ งานนี้ สิ่งที่แลกเปลี่ยนมานะคะ มี การเปลี่ยนแปลงนะการลงทุนมีความเสี่ยง นะก็ให้ ระมัดระวังด้วย ความเข้มแข็งการเป็นผู้ให้ก็ต้องดูด้วยนะ ให้ถูกคนถูกที่ถูกกาลเวลานะกงล้อก็จะหมุนเวียนเป็นไป อันนี้เกี่ยวข้องกับอสังหา นะอสังหาริมทรัพย์หลักแหล่งที่ทำมาหากินนะถ้าแก้ไขได้ถ้ามีเจ้าหนี้ลูกหนี้ ก็สามารถไกลเกลี่ยได้นะคะเพราะว่าตนเอง สามารถแก้ไขปัญหาเพราะว่ามีบุญเก่ามีบุญบารมีเก่านะเป็นคน จิตใจอ่อนโยนนะคะ เข้าหาการแก้ไขปัญหา ด้วย การยินดีรับใช้นะคะ อบอุ่นอ่อนโยนใจดีมีเมตตาเริ่มที่ตนเองนะก็เริ่มที่ เพื่อนพ้องที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนค่ะ หุ้นส่วนคู่ค้านะคะเพศตรงข้ามนะมีญาติเยอะเลยนะคะ อะไรใดๆยังไม่เท่า ภายใต้ฟ้าลิขิตเอาไว้พรหมลิขิตจัดให้นะคะ ลงมือทำ นะการเวลา หมุนเวียนมาแล้ว นะทำให้โปร่งใสนะคะ ถ้าคิด เครียดวิตกกังวลแก้ไขไม่ได้ก็ลองมองหามุมสงบ เหมือนพระจันทร์ที่ถูกเมฆบดบังเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ สวดมนต์ถือศีล ปฏิบัติธรรม นะในเรื่องของ ความรัก ลึกลับนะกับเพื่อนร่วมงาน ความรัก ลึกลับ กับหุ้นส่วนคู่ค้านะคะเกี่ยวข้องกับ การแข่งขันนะ แก้ไขปัญหา ที่ตนเองก่อนนะปัญหาของบริวารที่รายล้อม บางครั้งเราก็ต้องปล่อยวางนะคะวางเฉย อุเบกขานะใช้พรหมวิหารธรรมนะเรา มี กรรมเป็นของเราเองนะบางเรื่องก็ต้องปล่อยวางนะคะ สิ่งที่ปรารถนานะ ล้มแล้วลุกขึ้นสู้ใหม่นะคะ อะไรจบได้ก็จบ นะ สิ่งที่จะทำให้ชีวิตได้พบกับความ สุข สงบ บางครั้งเราไม่สามารถเข้าไปแก้ไขปัญหาอะไรได้ แล้วก็ปล่อยให้ วันเวลาแก้ไขปัญหาไปเองก็จะสมดุลลงตัวกับชีวิต นะ นี่ไปเกี่ยวข้องกับ คู่ค้าคนรักคู่ครองด้วยนะคะ นะ อีกคนก็เพื่อนอีกคนก็เพื่อนร่วมงาน นะการสื่อสาร การพูดคุย ก็ต้อง จริงจังและจริงใจ นะ ค้นหาหนทางความดับทุกข์นะ นะก็ เลือกหนึ่งนะคะ ใจดีมีเมตตา ที่ ตนเองก่อนนะคะแต่ไม่ใช่ ทุกคนที่เราจะสามารถ เข้าไปแก้ไขปัญหาได้ค่ะ หลักทรัพย์รถบ้านที่ดินมีพร้อมจากการที่ ทำการงานหนักเหนื่อยมายาวนานนะคะ งานธุรกิจอสังหาธุรกิจโรงแรมนะคะ ทำไปด้วยนะ จ่ายหนี้สินรกรุงรังไปด้วยนะคะ มีปัญหาเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางแรงนะ อันนี้ถ้าเราไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ อ่า มัน ไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้วยนะคะ ทำการงานเกี่ยวข้องกับสุขภาพดีค่ะ งานหนักเหน็ดเหนื่อยแบกหามก็ระวังสุขภาพด้วย อะไรที่จบไปแล้ว ก็ ตัดสินใจ ให้เด็ดเดี่ยวนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ยังมีที่ทำมาหากินอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าต้องคุยเจรจาไกล่เกลี่ยนะคะ นะมฤตยูลึกลับอยู่ในกรรมอาชีพนะคะ กับเพื่อนคู่ค้าการสื่อสารการเจรจาพูดคุยกันค่ะ ก็จะได้ พบกับการแก้ไขปัญหานะ ทำไปทีละนิดทีละนิดนะปัญหาคลี่คลายไปตามวันเวลานะคะกงล้อกงกรรมกงเกวียนจะเริ่มทำงานนะคะ ทำปัจจุบันทำให้ดีที่สุดค่ะ Transformation นะคะ เหมือนผีเสื้อตายแล้วฟื้นเกิดใหม่โบยบินออกสู่โลกกว้างนะคะ ปรับทัศนคตินะคะ แม้จะแตกต่างกันทางทางพื้นเพนะ เชื้อชาติศาสนาเราก็ปรับทัศนคติก็รอดแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ คิดบวกเข้าไว้นะคะ Truth ยอมรับความจริงนะคะ เหมือนมีกระจกเงาอีกด้านสะท้อนเงาของตัวเราเอง New Beginning ชีวิตใหม่เริ่มต้นได้เสมอค่ะ
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.